คนเมืองแพร่แห่ระเบิดนะครับ วันที่สิบห้านะครับสิบห้าวันอาทิตย์ที่สิบห้าธันวาหกสองครับ
Okay.
เรียบร้อยครับ กว่าจะได้ครับโอ้นานครับ เนี่ยครับกว่าจะได้ครับโอ้เฉลยศูนย์ห้าแปดนะครับในวันที่สิบห้านะครับ วันอาทิตย์ที่สิบห้าธันวาหกสองครับ กว่าจะได้ครับเกือบชั่วโมงครับเสียเวลาอยู่ตรงนี้เกือบชั่วโมงครับกับเจ้าสามชัยนะครับ นี่ครับ โอ้กว่าจะได้ครับประมาณ สี่สิบนาทีนะครับเกือบชั่วโมงครับเมื่อกี้ก็ไปเฝ้าหลิวมาสองชั่วโมงครับหลิวไม้เก่านะครับไม่ยอมเข้าไม่ยอมลงนะครับหลิวตันครับหลิวตันตึบเลยครับเสียงใหญ่นะครับไม่ได้ครับถ้าได้ก็ เสียดายครับขนาดเอาตัวใหม่มานะครับยัง ไม่เข้าเลยครับเนี่ยเป็น เสียงกลางคาลมนะครับคาลมนิดหน่อยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเป็นเสียงกลางครับสนับปีกสวยครับ โอ้แสงไม่ค่อยชัดครับ นี่ครับกับเจ้าสามชัยนะครับเจ้าสามชัยนกต่อของอ้ำนกเขาใหญ่นะครับน้องอ้ำนกเขาใหญ่ครับ ครับก็น่าจะไปต่อหมายต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นหมายที่สองครับหมายแรกก็เป็นไปเฝ้าหลิวสองชั่วโมงครับหมายนี้ก็เกือบชั่วโมงครับหมายที่สองครับเดี๋ยวก็น่าจะไปต่อหมายที่สามนะครับก็ประมาณสี่โมงครับตอนนี้ อ่าก็ ไปครับไปชมกันหมายต่อไปแล้วครับหมายที่สามครับไปเลยครับกับเจ้าสามชัยครับไปเลยครับ ครับเรียบร้อยครับบทเร็วก็เร็วครับ <laughs> ไปชมกันเลยครับ นี่ครับศูนย์ห้าเก้าครับของเฉลยหมายที่สามนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปหมายที่สี่กันเลยนะครับ ต่อเนื่องนะครับบทจะเข้าเร็วก็เร็วนะครับตัวนี้ ครับสวยงามครับศูนย์ห้าเก้าครับบทจะเข้าเร็วก็เร็วนะครับเข้าช้าก็ช้าครับวันนี้นกเหนียวครับ เบื่อจะต่อแล้วครับวันนี้มาตอนเย็นนะครับในช่วงสามโมงครับ เจ้าถิ่นครับตะเกียบชิดแน่นอนเจ้าถิ่นตัวผู้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ครับน่าจะเป็นเสียงใหญ่ด้วยซ้ำครับตามภาษานกธรรมชาตินะครับ เสียงแบบนี้ก็ประมาณเกือบใหญ่แล้วครับเสียงกลางหาเกือบใหญ่นะครับ นี่ครับตะเกียบ อะไรชิดนะครับ สร้อยคอครับยังสร้อยคอครับ นี่ครับนี่ครับสร้อยคอครับ นี่ครับสร้อยคอครับ <laughs> สร้อยคอ นี่ครับ นี่เกือบจดกันแล้วครับ นี่ครับ บางคนครับไม่ใช่นะครับ <laughs> ตามมาครับ อ่านี่ครับ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เก็บตูดชิดเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นหมายที่สามครับหมายแรกก็เป็นริวครับ หมายที่สองก็เป็น ขาลมครับไอตัวนี้ก็น่าจะเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนี่ เขาเรียกว่าเรียกเสกุกอ่าเรียกเสกุกนิดหน่อยครับอ่าก็สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับมาหานกฟรีให้
Okay.
เอฟ ซี ทั้งหลาย <laughs> นกฟรีครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้พรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ผมก็จะทำคลิปอธิบายให้ฟังนะครับว่าจะขอนกฟรียังไงนะครับ ของฟรีไม่มีในโลกนะครับมันต้องเสียค่าส่งค่าอะไรคนเดียวนะครับไม่ใช่ว่าจะอะไรจะฟรีนะครับไม่ใช่นะครับ ครับเนี่ยครับก็จะไปหมายต่อไปเลยนะครับนี่ครับ เสาไฟสุดเส้นนะครับ <laughs> เสาละตัวละตัวแน่นอนเนี่ยครับ เนี่ยครับจะไปหมายที่สี่นะครับรอชมรอติดตามกันต่อไปนะครับ ผู้ชมนั่งอยู่บ้านแอร์เย็นสบายครับ ตากพัดลมแอร์เย็นสบายครับอ้าขากว้างๆครับเอาพัดลมไว้ หน้าวางขานะครับ <laughs> ไม่ต้องออกแล้วครับเดี๋ยวผมออกต่อให้เองครับออกต่อให้ดูเองนะครับร้อนครับอยู่บ้านเถอะครับอยู่บ้านดูในช่อง YouTube ของเก่งคนเมืองแพร่แห่ระเบิดครับ นี่ครับไม่ต้องออกต่อครับเสียเวลาครับ ไม่ร้อนด้วยครับ หมายที่สี่ครับไปชมกันเลยครับไปเลยครับ
Okay.
เรียบร้อยครับ ครับตั้งแต่มาอยู่กับผมได้สองวันนะครับก็ได้ มาสี่ตัวทั้งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปหมายต่อไปหมายหน้านี่ไม่รู้ครับ หรือว่าจะจบคลิปแค่นี้ก่อนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเต็มกำมือครับนี่ครับกับเจ้าสามชัยนะครับตัวนี้ก็เป็นเสียง กลางหาใหญ่เช่นเคยครับน่าจะเป็นหนึ่งกุกนะครับ น่าเป็นหนึ่งกุกนะครับนี่ครับ ตะเกียบตูดนี่ชิดแต่ว่าอ่อนอ่อนก็ไม่อ่อนมากนะครับ ก็ถือว่าคิดว่า น่าจะเป็นตัวผู้อยู่นะครับ ก็ไม่อ่อนมากนะครับอ๋อจับตอนแรกมัน ตัวผู้นั่นแหละครับ สรุปแล้วอยากได้เสียค่าส่งเองนะครับเดี๋ยวจะบอกให้นะครับเสียค่าส่งยังไงนะครับ นี่ครับ หมายมงคลมงคลอะไรบ้างเนาะ นี่ครับก็น่าจะไปหมายต่อไปนะครับ หมายข้างหน้านะครับหมายที่ห้านะครับนี่หมายที่สี่นะครับได้สามตัวนะครับก็น่าจะไปหมายต่อไปหมายที่ห้านะครับ รอชมรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ นอนอ้าขาพัดลมเป่าวางขารอดูเลยนะครับ ให้สบายครับไม่ต้องร้อนครับ <laughs> ดูที่บ้าน ครับ หมายต่อไปครับหมายที่ห้าครับไปชมกันเลยครับไปเลยครับ นี่ครับ เซ็งนะครับ สรุปแล้วหมายที่ห้านะครับ ไม่ได้ตัวนะครับ ไม่ลั่นนะครับ เกือบมืดแล้วครับเนี่ยครับ ดูบรรยากาศครับ อากาศกลางทุ่งนาครับ ต่อข้างในซอยแล้วนะครับ ขี่รถออกมาปิดคลิปที่ข้างนอกนะครับ ไม่งั้นมืดนะครับ ดูแสงไฟนะครับ รถก็ผ่านตลอดครับเนี่ยครับ เกือบมืดครับ ตะวัน ตกแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีแสงอยู่ครับ รับฟ้าแล้วครับนี่ครับโอ้บรรยากาศครับโอ้ สวยงามครับ อากาศวันนี้ไม่ค่อยเย็นนะครับ นะครับ ดูแสงไฟครับ เมื่อกี้ต่อที่ว่า แสงไฟนะครับ ตรงหลอดไฟนั่นเลยนะครับ ออกมาปิดคลิปที่ข้างนอกเนี่ยนะครับ มันไม่เห็นแล้วครับ เกือบมืดแล้วครับ ตอนแรกว่าอยากกลับบ้านครับ สุดท้ายไม่กลับนะครับ ไม่กลับก็เลย มาเล่นหมายที่ห้าครับ มาเล่นหมายที่ห้าแล้วก็อย่างว่านะครับพะเนียดนะครับ ไม่ตบครับ แปลกเหมือนกันครับ โอ้เมื่อกี้ผมลองเอามือแตะดูครับ โอ้โห แข็งโป๊กครับ <laughs> เช่นเคยครับ โอ้แล้วก็ตัวไม่ใช่เล็กๆนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ตัวใหญ่เท่าลูกไก่เลยนะครับ ถ้าเห็นเงานึกว่าลูกไก่เลยครับ ถ้าไม่เห็นตัวเห็นลายมันครับ เห็นแต่เงาว่าลูกไก่เลยครับ นี่ครับ โอ้ น่าเสียดายครับ อย่าปิดคลิปกันแค่นี้นะครับ น่าเสียดายนะครับ ไม่ลั่นเช่นเคยนะครับ เซ็งครับ งั้นก็มีนกแจก เอฟ ซี เยอะแยะนะครับ <laughs> วันนี้ นี่ครับ กับเจ้าสามชัยนะครับ เจ้าสามชัยของน้องแอมนะครับ น้องแอมนกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับ ก็ติดตามแกได้นะครับ นกแกดีๆเยอะแยะครับ นกต่อแกดีๆเยอะแยะครับ อ่าจะทันไม่ทันกันก็ไม่รู้นะครับ <laughs> สั่งจองกันเองนะครับ ของน้องแอมนกเขาใหญ่นะครับ ครับ ส่วนผมก็จะปิดคลิปแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ห้าหมายนะครับ หนึ่งหมายก็หลิวตันครับ เสียเวลาไปสองชั่วโมงครับ แล้วก็หมายที่สองก็ ครึ่งชั่วโมง หมายที่สามหมายที่สี่นี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ อ่าบทจะเข้าเร็วก็เร็วครับ หมายที่ห้าก็แป๊บเดียวนะครับ แต่ว่า ไอ้พะเนียดมันไม่แป๊บกับเรานะครับอืมมันนานครับพะเนียดมันไม่ลั่นครับจริงๆโอ้ไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำครับ ครับนี่ครับก็จะปิดคลิปแค่นี้นะครับส่วนใครถูกใจก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับในตอนเย็นๆนะครับปีกยังไม่หายกระดิกเลยครับ ในตอนเย็นๆนะครับ ในวันที่สิบห้านะครับ วันอาทิตย์ที่สิบห้าธันวาคมหกสองครับนี่ครับ ปีกยังกระดิกติ๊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 ก ครับกับเจ้าสามชัยนะครับ เพราะมันเป็นสามกุกนะครับ อ่าก็อาจจะได้ยินเสียงโยนหรือว่าอาจจะไม่ได้ยินยังไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดต่อคลิปให้ดูนะครับ ครับขอบคุณครับ
It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. I